สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรนะครับ พาคุณผู้ชมนะฮะมาอยู่ที่ The M.O.V.E by Honda ที่ศูนย์การค้า M Sphere สุขุมวิทครับ กับรถยนต์ที่เอามาโชว์ครั้งนี้ก็คือ All New Honda Prelude e:HEV ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นเจเนอเรชันที่ หก ซึ่งห่างจากการยุติการทำตลาดในเจเนอเรชันที่ ห้า เนี่ยถึง ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
เข้าสถานีบริการน้ำมัน พี ที ด้วยบัตรแดง พี ที Max Card Plus ได้อะไร ลดราคาน้ำมัน ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร สูงสุด สองร้อย ลิตรต่อเดือน ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเครื่องดื่มที่ร้านกาแฟพันธ์ไทย สูงสุด สิบ แก้วต่อเดือน สิทธิพิเศษเมื่อเข้าใช้ศูนย์บริการรถยนต์ Auto Bax ซื้อยางรถยนต์ สาม แถม หนึ่ง เฉพาะรุ่นที่กำหนด ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าอะไหล่ซ่อมบำรุง ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ ฟรี เปลี่ยนเติมลมยางไนโตรเจน และ Safety Check ยี่สิบห้า รายการ สมัครสมาชิกบัตร พี ที Max Card Plus ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี ได้ที่สถานีบริการน้ำมัน พี ที ทั่วประเทศ
กลับมาครั้งนี้กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร e:HEV พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ วันนี้เอามาโชว์ตัวที่ประเทศไทยนะครับ ใครที่สนใจมาดูตัวรถได้นะครับ แล้วก็ควรจะรีบมาดูนะครับ เพราะว่ามีโอกาสครับที่จะทำตลาดในประเทศไทย โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับ แพลตฟอร์มเนี่ยเอามาจาก Honda Civic นะครับ แต่ถูกเอามาปรับในเรื่องของ body ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ dynamic ในการขับขี่เนี่ยแตกต่างกันแน่นอนนะครับ ตัวรถเองเนี่ยราคาที่ทำตลาดในญี่ปุ่นเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง เกรดด้วยกัน ประมาณสักหกล้านหนึ่งแสนเยน ขยับไปจะเป็นประมาณสักหกล้านสี่แสนเยน ซึ่งตัวหกล้านสี่แสนเยนเนี่ยจะเป็นตัว limited นะครับ ก็จะมีในเรื่องของหลังคาดำอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเกรดปกติเนี่ยนะครับ ราคาถ้าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยจะมาสัก หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ก็จะเท่ากันกับตัวท็อปของ Honda Civic ที่ขายในญี่ปุ่นเลย ฉะนั้นถ้าเราเทียบเคียงว่าถ้าหากว่า Prelude เนี่ยรุ่นใหม่ขายที่เมืองไทยต้องโดนภาษีนำเข้า แต่จุดที่จะทำให้ Prelude ได้เปรียบคือการเป็นไฮบริดเนี่ยปล่อยมลพิษต่ำอาจจะได้ rate ภาษีพิเศษสำหรับกลุ่มที่เป็นขุมพลังไฮบริดนะครับ ตรงเนี้ยก็ต้องมารอดูกันเนาะ เริ่มต้นเลยนะครับ ดีไซน์เป็น สอง ประตูคูเป้ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงล่างนะครับแบบ สอง แกนนะครับ ด้านหลังเป็นอิสระ multi-link แล้วก็เป็นช่วงล่างที่มีความ Adaptive Dynamic ปรับควบคุมเนี่ยตามโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมด จี ที ก็จะมีโหมดให้เลือก แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัว S Plus ที่จะสามารถเปลี่ยนเกียร์ แปด speed ได้โดยการทำโปรแกรมให้มันเหมือนกับรถยนต์เกียร์ manual ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเสน่ห์หนึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวรถเนี่ยมันเป็นขุมพลังไฮบริดที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ฉะนั้นมันจะไม่ได้มี logic ของเกียร์เหมือนกับ torque converter ก็เลยใช้การโปรแกรมเกียร์เข้าไป เพื่อจะตอบสนอง แล้วก็ยังมีแป้น paddle ให้เราได้ใช้นะครับ จุดเด่นของเขาคือฝากระโปรงนะครับที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักทำให้ performance ตัวรถ แล้วก็การ balance ตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ดีไซน์นะครับก็จะเห็นความโฉบเฉี่ยวนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ Adaptive แอล อี ดี นะครับ รวมไปถึงไฟ Daytime Running Light นะครับ ถ้าผมจะปรับให้เห็นเรื่องของไฟนะครับ ตำแหน่งของไฟเลี้ยวก็จะเป็น แอล อี ดี โดยการปรับลำแสงจาก Daytime Running Light ขยับขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังมีโปรเจคเตอร์คู่ทางด้านหน้า ถ้าเรามาดูในเรื่องของการเปิดไฟสูงนะครับ นี่ฮะ ตำแหน่งของไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ให้ได้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะครับ และตัวรถนะครับ นอกเหนือจากจุดทางด้านหน้าแล้วยังให้เซ็นเซอร์นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะ มาครบครับ Honda Sensing เอ ซี ซี ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน แจ้งเตือนการชนและช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับ Blind Spot Dual Cross Traffic Alert นะครับ ตัวรถเองมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ สีดำ แล้วก็ปั๊มเบรกจาก Brembo ครับ และทำมาเฉพาะรุ่นนะครับ ให้กับ Prelude ไซส์ของล้อแม็กอยู่ที่ขนาด สิบเก้า นิ้ว ส่วนยางเป็นยาง Conti นะครับ ตัว Premium Contact Six ไซส์ยางนะครับ สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า ครับ ตัวรถเองเนี่ยก็จะทำ balance ตั้งแต่การวางตำแหน่งตัวล้อ dynamic การไล่ balance น้ำหนักของตัวถังทั้งหมด เพื่อให้รถเนี่ยมี dynamic การขับขี่ที่ดี ตัวหลังคานะครับ ถ้าเรามาดูใกล้ๆ จะไม่มีรอยตะเข็บนะครับเขาใช้เป็นตัว laser blade ในการเชื่อมตัวถังนะครับ เทคโนโลยีนี้จะทำให้เก็บเสียงได้ดีนะครับ แล้วก็รถเนี่ยมีการลู่ลมนะครับ จะไม่เห็นเลยรอยตะเข็บ จะไม่มีแล้วที่เป็นงานยางหรือพลาสติกมาแปะนะครับ จะทำให้ body นั้นดูสวยด้วยนะครับ แล้วก็รีดอากาศได้ดีนะครับ หลักอากาศพลศาสตร์นะครับปะทะตั้งแต่บริเวณฝากระโปรงครับ จนถึงกระจกบังลมทางด้านหน้า จะทำให้รถเนี่ยมีค่า ซี ดี ที่ต่ำ มือจับประตูนะครับเป็นแบบซ่อน แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้รถเนี่ยดูเรียบเนียนนะครับ ประตูเปิดได้กว้างนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นสปอร์ตคูเป้นะครับ ถ้าเราเข้ามานั่งเนี่ยรถเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคูเป้ตัวถังไม่ได้ใหญ่โตมากมาย แต่ถ้าเทียบกับพวกคูเป้นะครับ หรือว่าพวก muscle car ฝั่งอเมริกา แม้ว่ารถจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่การเข้าออกไม่ได้ยุ่งยากนะครับ คนที่ตัวใหญ่กว่าผมเนี่ยยังรู้สึกว่าสามารถเข้ามานั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับ เบาะเป็นแบบกึ่ง bucket seat มีปีกเบาะขนาดใหญ่เข้ามารองรับ ภายในเนี่ยมี สอง สีตัวถังให้เลือก อย่างตอนนี้ครับที่โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นสีเบจแล้วก็ตัด two-tone กับสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็จะมีให้เลือกที่เป็นแบบสีดำล้วนนะครับ แต่อันนั้นเนี่ยจะอยู่ในเวอร์ชันที่ขายอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประตูคูเป้ค่อนข้างยาวครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ กระจกก็ยังไม่ได้เป็นแบบ rimless นะครับ แต่ว่า ตัว เรื่องของวัสดุภายในเนี่ยก็จะมีงานที่เป็นงานบุเข้ามาตั้งแต่แผงด้านบนนะครับแล้วก็ด้านข้างหรือแม้แต่ที่เท้าแขนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับที่เราก็ คุ้นชินกันไม่ได้มีความหวือหวาอะไรนะครับ ปกติเลย ช่องวางแก้วต่างๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยมาพร้อมกับแป้น paddle นะฮะมี center mark ให้นะครับแล้วก็มีการตัด D-shape หลบหน้าขาเล็กน้อยเน้นการควบคุมนะครับไม่ได้เป็นทรงเหลี่ยมนะครับหลายๆเหลี่ยมหลายๆมุมไม่มีนะครับเป็นแค่ D-shape เล็กน้อยเท่านั้นเพื่อให้การควบคุมการ control ตัวรถและการแก้ไขอาการตัวรถนั้นยังคงดีอยู่นะครับ พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ทั้งหมดนะครับ สีทิศทางดึงเข้าดึงออกได้หมดนะครับแล้วก็ตำแหน่งท่านั่งนั้นจะต่ำนะครับ อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยจะต่างจาก Honda Civic ที่เราเคยขับกันนะครับมาตรวัดเป็นดิจิตอลนะครับเป็น Full Digital เลยแล้วก็ด้านซ้ายก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับรองรับในเรื่องของระบบปฏิบัติการ Google ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับมี ยู เอส บี Type C ให้ สอง ตำแหน่งมี Wireless Charge ให้มี Power Outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับมีปุ่ม S Plus ตรงนี้นะครับมีเกียร์เป็นเกียร์สวิตช์ไฟฟ้าแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับมี Drive Mode ให้นะครับก็แบ่งเป็น สาม โหมด แล้วก็รวมไปถึงโหมด Individual ด้วยมีช่องวางแก้วน้ำนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยใกล้เคียงกับใน Civic Type R ใช้คำว่าใกล้เคียงแต่ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับเบรกและแป้นคันเร่งนะครับเป็นโลหะสไตล์สปอร์ตนะครับแดชบอร์ดเน้นเรียบไม่ต้องหวือหวานะครับจะได้สบายตานะครับเน้นการขับแล้วก็การควบคุมเนาะแต่ว่างานวัสดุเนี่ยมีการบุเข้ามาให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนงานแบบ เป็นกึ่งๆหนังกลับนะครับมาพร้อมกับการปักคำว่า Prelude นะครับเดินได้เป็นสองเฉดสีด้วยกันลำโพง Bose แปดตำแหน่งภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็เบาะนะครับพิเศษนะครับสำหรับ Prelude โดยตรงนะครับแม้แต่ตัวหมอนรองศีรษะมาพร้อมกับการปั๊มคำว่า Prelude นะครับเท่จริงๆนะครับเบาะไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับปรับมือ เรื่องของระบบปรับอากาศแยกฝั่งซ้ายขวานะครับตัวนี้นะครับกระจกตัดแสงออโต้นะครับที่เก็บแว่นมีให้ นี่ กระจกแต่งหน้าที่บังแดดหลังคาสีดำนะครับแล้วก็ตำแหน่งของตัวระบบปรับอากาศเห็นไหมครับ คล้ายๆกับใน Civic เนาะ ก็ดู มันดูเป็นสปอร์ตที่ดูขับสบายนะครับตัวเบาะนะครับก็จะ fix ไว้มีรางสไลด์สามารถเลื่อนได้สำหรับเบาะคู่หน้านะครับส่วนเบาะแถวหลังแม้ว่าพื้นที่จะจำกัดสิ่งที่มันจำกัดจริงๆไม่ใช่พื้นที่วางขาครับเพราะเนี่ยจะเห็นว่าเข่าผมยังเหลือผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สามารถที่จะดึงสลักนะครับในการนี่ เลื่อนพนักพิงได้แต่สิ่งที่มันจำกัดคือหัวครับ หัวผมเนี่ยคือสไตล์รถคูเป้เราเข้าใจดีว่า หัวเราเนี่ยจะอยู่ในแนวของกระจกหลังนะครับ แต่สิ่งที่มันจะเกิดปัญหาเนี่ยคือหัวผมจะฟาดเอาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคนขับเนี่ยซิ่งนะครับหรือว่าต้องการแก้อาการเนาะนะครับแต่ก็มี belt ให้นะครับมีลำโพงตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ตัวพนักพิงสามารถที่จะพับได้นะครับแยกเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วพับได้เรียบเก็บของได้เยอะนะครับ นี่เป็นจุดเด่นของเขา แต่แบบมันเป็นรถที่มันไม่ควรนั่งหลังอะ่ะ เป็นเด็กเล็กๆได้นะครับ ไม่มีแอร์ตอนแหลงนะครับ เพราะมันไม่ได้แบบเน้นการนั่งข้างหลังเลยจริงๆนะฮะ นี่คือเรื่องของภายในนะครับ ตัวนี้มีงานพลาสติกมาให้นะครับ ประมาณนี้ครับ พับดึงเข้าไปนะครับ แล้วออก เอ่อ ไม่แนะนำให้นั่งเลยเดี๋ยวศีรษะจะกระแทกนะครับ ภายในห้องโดยสารของตัวรถนะครับยังมีระบบ Active Sound System นะครับ ตัวนี้มันก็จะปรับเสียงลำโพงนี่แหละเป็นจำลองนะครับ เป็นเสียงสังเคราะห์ในการแบบขับเพื่อให้อารมณ์ความเร้าใจในการขับขี่ครับ ด้านท้ายนะครับได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Bar นะครับ แล้วก็มีอักษร Honda คำว่า Prelude นะครับเป็นสีเข้มสีดำนะครับอยู่ทางด้านล่าง แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยสามารถที่จะเปิดขึ้นไปนะครับ นี่ เปิดได้แบบกว้างๆยาวๆเลยนะครับ จุดที่เป็นเสน่ห์ของ Prelude คือเวลาที่เรามามองนะครับ จุดเนี้ยนะครับ ถ้าให้กล้องมาจะเห็นว่ามันมองทะลุไปเนี่ย มันดูแบบมีเสน่ห์มากนะครับ รถไม่ได้ดูล้ำมากมายนะครับ แต่เออแปลกใจมันมีเสน่ห์นะครับ ที่เก็บของนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ สามารถดึงขึ้นมาก็จะมีพื้นที่ลึกลงไปนะครับ มีลำโพงเป็นซับวูฟเฟอร์ให้ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปิดลงมาแบบนี้ปึ๊บนะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง แล้วก็ออกแบบให้บริเวณมุมทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นเหมือนสเกิร์ตในตัวนะครับ ไฟเลี้ยวครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับทางด้านท้ายของตัวรถนะครับ ไฟเบรกไฟถอยก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ อีกหนึ่งคันที่เอามาโชว์ใน The M O V E by Honda นะครับก็คือ Honda อี วี Concept นะครับเป็นรถยนต์ในกลุ่ม A segment นะครับแล้วก็เป็นขุมพลังไฟฟ้านะครับ เอามาโชว์เฉยๆนะฮะก็จะเป็นคอนเซปต์ก็สีสันตัวรถเนี่ยเหมือนรถพลางตัว test เลยนะครับ ข้างหน้าเข้าใจว่าเป็นเรื่องของจุดชาร์จนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เป็น แอล อี ดี วงแหวนทรงกลมนะครับ ก็จะดูแบบว่ามีความเรโทรนะฮะเป็นแบบ modern retro นะฮะแล้วก็ดีไซน์ต่างๆ ก็จะดูมีความแบบกระทัดรัดนะครับ แล้วก็คล่องตัวใช่ไหมอันนี้คือแบบจัดทรงลงล้อมาแม่ดูแบบโอ s กูเหมือนกันนะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับล้ออะไรล้อเล็กมากเลยนะครับ สองศูนย์ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบหก ใส่แค่ สิบหก ก็ดูซิ่งแล้วเนาะเพราะว่ารถมันมิติไม่ได้คันใหญ่มาก ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แอล อี ดี เสาอากาศ shark fin นะครับ ดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับ คือสเปคไม่ได้มีอะไรมาก มันเป็นคอนเซปต์นะครับตัวนี้ Super อี วี Concept นะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี ล้อมกรอบเนาะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเหมือนแบบลูกแก้ว แอล อี ดี เล็กๆเรียงกันนะครับ ก็ดูน่ารักดี ดูแบบตะมุตะมิดีนะฮะ จะเห็นว่าจุดเด่นของเขาคือฝาท้ายที่ลากมาถึงนี่เลยนะ รถเนี่ยคันไม่ใหญ่แต่ฝาท้ายเนี่ยคือเปิดทั้งบานเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับ อืม เนี่ยดูดิ มีแบบ มีแนวแบบโอบเรื่องของซุ้มล้อให้มันดูทรงซิ่งนะ ก็เดี๋ยวดูครับว่ามีโอกาสจะทำขายในญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ แต่เมืองไทยไม่แน่ใจเพราะว่าตลาดเป็นตลาดรถเล็กนะครับ A segment ก็คือจะ A เนี่ยแล้วก็ไป B ใช่ไหมแต่บ้านเราเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น B นี่ครับ Honda Super อี วี Concept ครับสำหรับ Honda Prelude นะครับตัวเลขที่เคลมจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะมีอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ภาพรวมมันก็จะเป็นเรียกว่าสปอร์ตไฮบริดเนาะที่แบบมีไซส์ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ น่าจะเป็นรถคันหนึ่งที่ขับสนุกด้วยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องรอดูการทำการตลาดนะครับ ว่าในเมืองไทยเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับ หรือว่าจะเข้าหรือไม่เข้า แต่ก็คาดหมายได้ว่ามันมีลุ้นเหมือนกันนะครับ นี่คือข้อมูลครับที่ผมและทีมงานของ MassAutoCar นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ